เชื่อใจฉันนะ ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ เธอต้องการเวลาอีกเท่าไหร่ ที่จะให้พิสูจน์ว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหนอยากเจออีกแล้ว ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอมากมายอยู่ในหัวใจจะบอกเอาไว้ เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่ฉันนั้นทำทุกวันคือคิดถึงเธอประจำและ
ฉันอาจจะต่างไปจากคนที่เธอเคยคบและฉันก็รับเธอได้ทุกอย่างตรงนี้มีไหลให้เธอซบจะผ่านทั้งเรื่องดีๆเรื่องแย่ๆที่เธอพบเหลือแค่ต้องทำให้เธอมั่นใจว่ารักที่ฉันนั้นให้เธอไปไม่เคยลดไปตามเวลามันมีแต่เพิ่มขึ้นมาฉันรู้สึกตั้งแต่แรกไม่ใช่ได้คิดได้เพิ่งเมื่อวานอยากให้เธออยู่ในชีวิตกอดกันในตอนสลีปเพิ่งจูบกันไปตอนตะกี้ฉันไม่ได้สนว่าใครจะบีบมาให้ฉันคิดยังไงก็ตามกับแง่เดิมๆแต่ฉันไม่ได้ใส่ใจอะไรสักนิดฉันแค่แต่เธอเช็คมือถือฉันได้ตลอด
Kod Plern
password เธอกรอกไปเลยฉันขำที่เธอชอบทักมาบอกว่าครั้งก่อนยังนอนละเมอมันว่าเธอนั้นก็ฉันคืนนั้นเราได้นอนข้างกันเลยเธอก็บอกว่าเสียงของฉันน่าฟังทุกๆวินาทีมันยังคงเป็นภาพจำดูเธอน่ารักน่าชัง ยังไม่เข้าใจทำไมฉันรักเธอมากจัง ลาลาลา ลาลาลา ลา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  ฉันคิดถึงเธอแบบนี้ก็เพลิน และเป็นแค่กับเธอคนนี้ เชื่อใจฉันนะ ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ เธอต้องการเวลาอีกเท่าไหร่ ที่จะให้พิสูจน์ว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหนอยากเจออีกแล้ว ตอนนี้ฉันคิดถึงเธอมากมายอยู่ในหัวใจจะบอกเอาไว้ เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่ฉันนั้นทำทุกวันคือคิดถึงเธอประจำเลยโคตรเพลิน